ต่อไปเป็นความดันตกคร่อมในแบบจำลองแบบแยกไหลนะครับอย่างอย่างที่ อย่างที่ทราบกันดีแล้วเมื่อกี้ว่าในส่วนของความหนืดเนี่ยมันจะสามารถขยายออกไปได้ว่าเป็น major loss หรือ minor loss อะไรต่างๆนะครับแต่ในลักษณะของการ แยกไหลเนี่ยเขาจะแยกพิจารณาระหว่างของเหลวกับอ่าของตัวแก๊สนะครับดังนั้นมันจะต้อง มันจะต้องคิดคิดที่แตกต่างออกไปอย่างอย่างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการคิดที่เป็น แยกว่าของ ของเหลวใช้ สมการประมาณนี้ของ ของแก๊สใช้สมการประมาณนี้นะครับซึ่งลักษณะ subscript นะครับที่จะเป็น แอล โอ เนี่ยก็หมายถึง two phase based on liquid เนี่ยนะครับก็จะเป็นสมการ แอล โอ ขึ้นมาก็จะใช้ก็จะมีการเปรียบเทียบสมการของ Chisholm แล้วก็ก็ Chisholm เนี่ยนะครับก็จะเป็นสมการ หกจุดสี่ห้า นะครับแล้วก็ Faraday นะครับก็จะเป็นสมการ หกจุดสี่เก้า นะครับซึ่งก็สามารถเลือกใช้ได้ของทั้งทั้งสองคนว่าแบบไหนจะสะดวกกว่าแบบไหนจะง่ายกว่านะครับ